ครับสรรหาแต่แดกวันนี้เรามานึ่งปลาง่ายๆตามสไตล์ by สรรหาแต่แดกนะครับ วัตถุดิบของเต็มก็มี ปลาสำหรับนึ่งนะครับ ผักกาดขาวกวางตุ้งตั้งโอ อันนี้ก็เป็นส่วนของการตำน้ำจิ้มนะครับพริกกระเทียมมะนาว ต่อไปดูวิธีการทำครับ ตอนแรกหมักเกลือครับไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ใช้ดอกเกลือนะครับ พอให้ได้รสชาติแล้วก็จะนึ่งนะครับ ครับต่อไปก็ใส่ซึ้งนึ่งเลยครับ เดี๋ยวจะผักเรียงรอบๆนะครับ ครับก็เรียงผักใส่ผักตามที่ต้องการนะครับ ต่อไปก็นึ่งรอสุกก็เป็นเสร็จครับ แล้วต่อไปดูวิธีการทำน้ำจิ้มครับ ครับการตำน้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรครับกระเทียมพริกใส่เข้าไปแล้วก็โขลกครับ ครับโขลกพริกกับกระเทียมก็ประมาณนี้นะครับพอหยาบๆเดี๋ยวต่อไปก็เป็นการปรุงรสครับ ครับก็ใส่น้ำตาลผงนัวแล้วก็น้ำมะนาวครับ ครับพอบีบน้ำมะนาวพอใจแล้วก็เติมน้ำปลาลงไปครับ ครับคนแล้วก็ชิมแซ่บถูกใจก็พอครับ ครับก็ เป็นอันเสร็จครับ นึ่งปลาง่ายตามสไตล์บายสรรหาแต่จะแดก ลองทำตามนะครับรับรอง ง่ายและอร่อยชัวร์